ในโลกฟุตบอลมีหลายครั้งที่กรรมการตัดสินแบบค้านสายตาว่านักเตะก็ทำอะไรไม่ได้มาก หากเถียงมากไปจะกลายเป็นฝ่ายโดนลงโทษซะเอง และนี่ก็คือสามเหตุการณ์ที่เป็นการเอาคืนกรรมการแบบสุดเลือดเย็นของพวกเขาหนึ่งอองลีโดนกรรมการสั่งเบรกห้ามยิงฟรีคิกเร็วเด็ดขาดหลังเขาทำมาก่อนนั้นนี่หลายครั้งจนได้ประตู แต่ครั้งนี้โดนสั่งห้าม และยังมีการท้าทายว่านายจะทำอะไรได้บ้าง จากนั้นไม่กี่วิอองลีซัดเข้าไปแบบสุดสวย และมองไปที่กรรมการเป็นคนแรกพร้อมพยักหน้าว่าพอใจแล้วหรือยังล่ะจ้าต่อมาคือเนย์มาร์ที่เขาโดนอัดอย่างจงใจหลายครั้ง แต่กรรมการก็แทบจะไม่ลงโทษคู่แข่งด้วยการแจกใบเหลืองตักเตือนเลย แต่พอเขาทำฟาวล์คู่แข่งบ้างแถมไม่ได้ดูแรงอะไร แต่ว่าโดนใบเหลืองซะอย่างนั้น จากนั้นไม่นานเนย์มาร์ก็ได้เอาคืนไปแบบแสบๆคันๆที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจงใจหรือไม่กับดอกนี้ และคนสุดท้ายโรนัลโด อาร์ ไนน์ โดนกรรมการแจกใบเหลืองข้อหาพุ่งล้มในกรอบเขตโทษ ซึ่งโดไม่พอใจพอเขาคิดว่าเขาโดนดึงแขนจริงๆ แต่ก็เถียงอะไรมากไม่ได้เพราะอาจจะโดนไล่ออกได้ เขาจึงใช้วิธีหนึ่งโดยการหลอกล่อให้ปูโยเข้ามาแย่งบอลเขาในจุดที่กรรมการยืนอยู่ แล้วกรรมการก็โดนสกัดร่วงลงไปแบบล้มทั้งยืนในทันที